Yeah. Although they might go right into
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจนะคะ เจฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถกระบะ Open Cab นะคะ ที่เป็นเกียร์ธรรมดานั่นเอง รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นย่อยของเขาจะเป็นรุ่น XL Plus นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะได้ทำการตกแต่งนะคะ ได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเจพามาชมนะคะว่าคันนี้มีการแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะ ที่เราแปลงให้เขานะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว กระจังหน้าที่เป็น FORD นะคะที่เป็นสีดำเงา ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นลำแสงสีขาวนั่นเอง แต่ถ้าลูกค้าอยากเลือกเป็นลำแสงสีเหลืองก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะที่เป็นกันชนหน้าของตัว XL Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนั่นเอง แต่ว่าไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ ลูกค้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกสามารถอัปเกรดได้เลยนะคะแล้วก็ไฟหน้านะคะของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนจากเป็นไฟหน้า โปรเจคเตอร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟ LED นั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวไฟเดียวแบบเป็นลูกแก้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่สามารถปรับหาแสงได้นะคะ แล้วก็หมุนไม่ได้ แต่ว่าเราอัปเกรดเป็นลูกแก้ว แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟ C-Cam นะคะ เป็นไฟตัว C นี้นะคะ เราก็ติดตั้งเป็น LED เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟแบบนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ที่เป็นคิ้วล้อตัวนี้ก็ทำมาจากตัวของ Raptor นั่นเองนะที่นำมาติดให้กับรถรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นพื้นเรียบนั่นเอง ในส่วนของตัวล้อแม็กตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 18 นั่นเองนะคะ เป็นลายมาเวลสีดำนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวยางนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ยางอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลย ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเรามีล้อแม็กให้เลือกเยอะเลยนะคะ ลายแบบพวกลวดลายหรือแบบเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากติดในเรื่องของตัวแม็กขอบ 18 20 16 ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รุ่น XL Plus นะคะ ในส่วนของตัวกระจกหูช้างจะเป็นสีดำนั่นเอง เป็นสีดำด้านนะคะ แต่ว่าให้มาในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างให้นั่นเอง ในส่วนของตัวมือจับนะคะ ก็เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟิล์มได้นะคะ สเปคจะเป็น 40 60 80 สามารถเลือกได้เลยค่ะ แล้วก็ติดในเรื่องของตัวกันสาดให้นะคะ ทั้งประตูแล้วก็ในเรื่องของตัวช่องแคปนะคะ แล้วก็รุ่นตัว XL Plus นะคะ ก็ยังมีในเรื่องของตัวบันได บันไดข้างให้ด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นบันไดข้างสีดำนั่นเอง ในส่วนของตัวฝาเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบปิดเปิดปิดแบบ pop-up ให้นั่นเองนะคะ แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงของเราสามารถเติม B7 B10 B20 ได้นะคะ แล้วก็ เต็มถังเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 80 ลิตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกาบนะคะ ตัวนี้จะเป็นกาบครอบกระบะนะคะ ที่ติดตั้งมากับรุ่น Next Gen ทุกรุ่นแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีในช่องที่ทางฟอร์ดนะคะได้ทำการเจาะไว้ให้แล้วนะ ตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 3 จุดนั่นเองสำหรับลูกค้าที่จะติดในเรื่องของตัว roll bar นะคะ จะติด เรื่องตัวคอกเพิ่มนะคะ สามารถติดตั้งได้เลยนะคะ ยกมาวางได้เลยแล้วก็ขันน็อตได้นะคะ ไม่ต้องไปเจาะเองนะคะ แล้วก็ตัวไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะคะ ที่เป็นไฟท้ายแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นไฟท้ายที่เหมือนกับตัว Wildtrak หรือเป็นตัว Raptor ที่เป็น LED นะคะ สามารถอัปเกรดได้นะคะ แล้วก็ตัวฝาเปิดกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ก็เปิดปิดแบบง่ายดายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวโลโก้ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีในเรื่องของตัว กล้องถอยนะคะ รุ่นนี้ปกติแล้วไม่มีกล้องถอยนะ ต้องบอกว่าไม่มีกล้องถอย แต่ว่าอันนี้ลูกค้าได้อัปเกรด ติดตั้งเป็นกล้องถอยให้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะสำหรับรุ่น XL Plus เนี่ยไม่มีกันชนท้ายมานะ แต่อันนี้เราเพิ่มให้กับลูกค้าเป็นกันชนเหล็กนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นกันชนแบบทรงห้างก็สามารถแจ้งมาได้ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงนะคะ เป็นห่วงแดงของโอเมก้านั่นเองนะคะ ในส่วนของตัว กระบะ liner นะคะ เราก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ต้องรีวิว เพราะว่าลูกค้าบางท่านอ่ะจะบอกว่ากระบะ liner แถมไหมแถมให้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นกระบะ liner เนาะไม่ต้องขอนะ อันนี้คือแถมให้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวภายในนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างของสำหรับตัว XL Plus นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Open Cab นะคะ เปิดตรงนี้นะคะ เปิดปิดแบบง่ายดายเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังที่เป็น ช่องแคปนะคะ ตัวนี้ก็นั่งได้สะดวกสบายกว้างขวางมาก ๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะหนังเบาะตัวนี้นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ลูกค้าอยากอัปเกรดเป็นเบาะหนังก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอของเรานะคะ ถ้าเป็นรุ่น Next Gen เนี่ย เราจะติดตั้งตัวหน้าจอ Sync 4A ให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ที่เป็นแบบสัมผัสไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ เราให้ จอขนาด 10.1 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อAndroid Auto ได้นะคะ แล้วก็สามารถ เล่นผ่านมือถือก็คือโหลดในเรื่องของแอปพลิเคชันนะคะ ใช้งานร่วมกันกับตัวมือถือได้เลยนะคะ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ 6 speed นะคะ ลูกค้าเป็นเกียร์ manual นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือ manual นะคะ ในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตนะคะ เราก็มีมาให้นะสำหรับลูกค้าที่แบบต้องชาร์จแบตมือถือนะคะ ตัวนี้จะมีสายเสียบให้2สายนะคะ จะมีสาย USB แล้วก็ Type C ให้นะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะของเรารุ่นนี้จะเป็นพวงมาลัยยูนิเทนนะคะ แต่ว่าสามารถ ปรับระดับในเรื่องของตัวพวงมาลัยได้นะคะ ขึ้นลงนะคะ แล้วก็ ดันลงแล้วก็โยกขึ้นนะคะ ตัวนี้สามารถปรับได้4ระดับนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยเราก็มีมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย แล้วก็หน้าจอตรงกลางหลังพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด 6-8 นิ้วนั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะเป็นระบบกุญแจบิดสตาร์ทนะคะ แต่ที่เราให้มาก็คือจะเป็นกุญแจรีโมทให้นั่นเองนะคะ ไฟหน้านะคะสามารถตั้งออโต้ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราตั้งออโต้ได้เลยนะคะ เวลาสตาร์ทรถตัวนี้ไฟก็จะติดขึ้นอัตโนมัติ แล้วก็เวลาเราดับรถไฟก็จะดับลงให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว ประตูแผงด้านข้างนะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวปรับในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงนะคะ ให้ทั้งสอง ด้านเลยเป็นไฟฟ้านั่นเองนะคะ สำหรับรุ่น XL Plus นะคะ รุ่นนี้นะคะ มีสีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนั่นเองนะคะ มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบแบบแนวตกแต่งแบบไหนนะคะ อยากจะดูในเรื่องของตัวแนวการแต่งของรถตัว Next Gen นะคะ สามารถย้อนกลับเข้าไปดูที่คลิปของจ๊ะเอ๋แต่ละคลิปได้เลยนะคะ มีแบบให้ดูเยอะเลยนะชอบแบบไหนก็สามารถแคปหน้าจอมาให้จ๊ะเอ๋ดูเลย เดี๋ยวจ๊ะเอ๋แต่งให้ตามที่ลูกค้าชอบเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าจองรับรถภายในเดือนกุมภานะคะ ลูกค้ารับทอง 10,000 บาทนั่นเอง แล้วก็ลูกค้ายังได้ในเรื่องของราคาพิเศษด้วยนะสำหรับรุ่น XL Plus นะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 599,000 บาทนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รายละเอียดนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ โทรเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888